สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น สามเหลี่ยมกันนะครับ อย่างแรกเราต้องทำสีให้ตรงก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือสีเหลือง หมุนให้ตรงเลยครับ นี่คือสีแดงใช่ไหมครับ หมุนให้ตรงเลยครับ นี่คือสีฟ้าก็หมุนให้ตรงเลยครับ แล้วอันพวกนี้ก็ตรงหมดแล้วนะครับ อยากเก็บสีไหนก็ได้ ถ้าสมมุติเซเวจะเก็บสีแดงก่อนนะครับ เก็บสีแดงให้ตรงนี้สีเหมือนเป็นสีเขียวครับเราจะเก็บสีเขียวก่อนครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนี่อยู่หมุนไปหน้าหนึ่งครับ นี่เราต้องใช้ความเข้าใจครับ เมื่อกี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่ยังอยู่ไม่ได้ ก็หมุนอันนี้อยู่อยู่ด้วยกัน แล้วก็หมุนขึ้นแล้วก็จะได้ครับ ถ้าเป็นสามอันแบบนี้คนจะน่าจะสงสัยใช่ไหมครับ เราจะเอาคว่ำลงครับ แล้วนี่คือ นี่คือสีเขียว นะครับ นี่คือสีเหลืองนะครับ เอาเขียวไปหาเหลืองก่อนครับ เขียวไปอยู่ใน center เหลืองครับ แล้วก็ซ้ายขึ้น หมุนขวาลงครับ แล้วเราก็ใช้เหมือนเดิม แต่ถ้าเราเป็น ซ้ายขึ้น หมุนขวาลงครับ ยังมีอีกอันหนึ่งที่ต้องเก็บครับ อันนี้เราก็ใช้เหมือนกันครับ ซ้ายขึ้น หมุนขวาลงเลยครับ ถ้าเราเป็นสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วนี่เป็นสีฟ้านะครับ สมมุติครับ นี่เป็นสีเขียว นี่เป็นสีฟ้า นี่เป็นสีเขียวนะครับ นี่เป็นสีฟ้านะครับ เราก็จะใช้สูตรกับกับตาลปัตรกันนะครับ ขวาขึ้น หมุนขวาลงนะครับ ก็จะเก็บเขียวได้เหมือนกันนะครับ สูตรนี้จะยาวหน่อยนะครับ ดูนะครับ ซ้ายลง ขวาลง ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น หมุนซ้าย ขวาขึ้น หมุนขวาลงครับ โชคดีที่เราไม่ต้องทำก้ามปูครับ ก้ามปูจะใช้สูตรนี้ครับ เดี๋ยวเราจะบอกมาแค่รอบนึงครับ จะคล้ายๆสูตร สูตร สูตร กากบาทครับ ขวาขึ้นหมุนซ้าย ขวาลง หมุนซ้าย ขวาขึ้น หมุนซ้ายหนึ่งทีครับ เพราะถ้าเป็นสูตรกากบาทจะหมุนซ้ายสองทีตอนจบครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ